สวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel สอนเบสครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เลเวล 5 แล้วแหละครับ <laughs> มาดูวิธีนี้ครับ วิธีนี้ก็คือการใช้การ slap ไปเลยละนะครับ แต่รอบนี้มันจะเอาขึ้นไปด้วย เนี่ยขึ้นไปด้วยครับ นะครับ นะครับ นี่คือ นะครับ นะครับ ลองไปซ้อมตรงนี้ดูนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมแล้วอ่ะ ผมค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการซ้อมเบสของเบสตัวอื่นด้วยนะครับ ซึ่งความคุ้นชินแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าถ้าใครใช้เบส เขาเรียกว่าของตัวเองหรือเปล่า เบสที่ตัวเองคุ้นเคยหรือเปล่า เบสที่ตัวเองถนัดหรือเปล่า ตั้งมาดีหรือเปล่า อันนี้ถามว่าเทคนิคนะใช้กับเบสทุกตัวได้ไหม ถามว่าได้ครับ แต่ความคุ้นชินนะ ผมใช้ว่าความคุ้นชินแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน อาจจะ slap เบสเราไม่ได้ ท่อนนี้ไปยืมเบสเพื่อนมา เฮ้ย ทำได้แล้วก็ทำได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันครับ เหมือนกับผมนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดๆหน่อย แต่ถ้าแบบอีกตัวหนึ่งอาจจะดีขึ้น อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ เข้าสู่เนื้อหานิดนึงนะครับ ท่อนนี้นะครับ ไป งัดขึ้น แล้วก็เกี่ยวกู้ 5 มา กู้ 8 มัน มือข้างนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้เลย เล่นช้าๆ ก็ นะครับ ตอนนี้แนะนำนิดนึงนะครับ ผมค่อนข้างที่จะยากในการเกร็งนิดนึง ช่วงเนี้ยผมเลยหาสรีระในการที่หาว่าทำอย่างไรให้นิ้วเรานะครับ อันนี้คือสรีระอยู่ที่แต่ละคน สรีระแบบไหนที่หัวเบสตก หรือว่าหัวเบสตั้งขนาน หรือว่าหัวเบสยกนิ้วขึ้น แบบไหนที่ตัวเองถนัด ลองหาสรีระนั้นดูครับ บางครั้งผมวางสรีระผิด ผมใช้เทคนิคนี้มันไม่ค่อยออก หรือว่าผมซ้อมน้อย นี่ก็มีผลเหมือนกันนะครับ เอาละติดละนะ สูงไป ผมต้อง สไตล์ผมน่าจะขนานนะ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ต้องมือขวาผมดีๆ นะ มือซ้าย ติดเลยนะ ถ้ายิ่งตั้งเฉียงแบบนี้ติดเลย ต้องตบ นะครับ นี่ก็คือในกรณีตี้เรียนสายบน แต่ถ้าเป็นสายล่างมา ยิ่งง่ายครับ โน้ต C นะครับ ดึงโน้ต C ช่องล่างข้างล่างนี้มันมีเส้นเกี่ยว เราเกี่ยวได้ง่ายขึ้นครับ นี่ง่ายเลยนะ นี่คือสรีระตี้วางกั๋นไว้ นะครับ เช่นเดียวกัน ใช้เทคนิคเดียวกันครับ นะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ คุณผู้ชมนะ ประมาณนี้ครับ เทคนิคนี้นะครับ ต้องซ้อม โดยเฉพาะผม ถ้าผมเคยเล่นมาได้มาก่อนแล้วไม่ซ้อมครับ คุณผู้ชมครับ ก็เหมือนม้าไม่ได้วิ่ง พลังมันเลยบ่มี ต้องซ้อมมือใหม่ ก๋านวางมือใหม่ครับ ต้องขอบอกเลยว่าต้องฝึกฝนกั๋นนิดนึงในก๋านเตรียมตั๋วก่อนขึ้นเวทีในก๋านประกวดดนตรีนะครับ อย่างไรถ้าใผใจ๊เทคนิคนี้ไป ขอหื้อชนะก็แล้วกั๋นนะ อย่างไรครับ ฝาก Subscribe ตวย แล้วก็จ้วยชมจ้วยแชร์ ถ้าเล่นได้จ้วยแชร์หรือว่าคอมเมนต์ผมก็ได้ สร้างกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป โอเค ประมาณนี้ แล้วเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าใครยังงงอยู่ กลับไปดูย้อนหลังครับ มีเพลย์ลิสต์เกี่ยวกับก๋านประกวดดนตรี ก๋านสแลปเบสในช่วงนั้นเลย แล้วจะมีก๋านเทคนิคแบบจิ้มเอย ก๋านใช้โกดโน้ตเอย ในช่วงก๋านประกวดดนตรีช่วงนี้ด้วยก็แล้วกั๋น เจอกั๋นคลิปหน้าครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ